<laughs> เรียบร้อยครับ ติดงอมแงมเลยผม พอดีที่บ้านแอบไปกดสั่งซื้อไอ้ลูกกลิ้งเจ้าเนี่ยมาครับ ผมเลยถามไปว่าไอ้มันดีตรงไหนอ่ะ พอได้ลองแค่นั้นแหละครับ ติดงอมแงมเลยครับ ทุกคนดูสิ่งที่เขาให้มาครับ มันคุ้มเกินราคามากเลยครับ เนี่ยหนึ่งเลยนะครับเนี่ยตัวเครื่องมันใหญ่มากสองนะทุกคนลูกกลิ้งมันหน้ากว้างมาก และแถมให้มี 4 ตัวทำให้เราปลอดภัยในการเล่น นี่เลย 3 มันแถมนาฬิกาจับเวลาให้ด้วย 4 มีที่พักแขนและที่จับ คุณดู <laughs> ว่ามันคุ้มราคามาก แล้ว 5 นะครับ มันแถมที่รองเข่าให้ด้วย อันที่ 6 ที่มันมีให้มาผมชอบมากนะครับ ไม่ว่าผมหรือว่าคนอื่นก็ต้องชอบเหมือนกันคือ มันมีที่วางโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับทำให้เวลาเราเล่น เราสามารถดูซีรีส์ดูหนังได้ทำให้เราอยู่กับมันได้เป็นเวลานาน และถ้าเราอยู่กับมันได้เป็นเวลานานๆเนี้ยก็ถือว่าเรา cardio ไปในตัวครับ โอ้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ คือล้อมันมีสปริงดีดกลับเวลาเล่นนะครับผมซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และสำหรับมือใหม่ครับจะเล่นง่ายมาก แต่ถ้าทุกคนสนใจอยากหามาลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ข้างล่างให้นะครับผมเพราะราคามันถูกมากครับถ้าจะเปรียบเทียบกับตัวเครื่องเนี่ยมันคุ้มเกินราคาครับผม